5 วันเกิดรับทรัพย์วันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับ พร้อมกับเลขนำโชคสีนำโชคแนวทางเสริมดวงเฮงนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเองพบกันเช่นเคยนะครับ กับเรื่องของโชคลาภเรื่องของตัวเลขนะครับ วันเกิดที่จะรับทรัพย์ กับวันนี้ครับ 5 วันเกิดรับทรัพย์วันที่ 1 มิถุนายน 2564 วันนี้มีเลขนำโชคพร้อมทั้งสีนำโชค แล้วก็แนวทางเสริมชะตา ครบทั้ง 8 วันนะครับ 8 วันทั้งนี้รวมวันพุธกลางคืนด้วยนะครับ โดยจะจัดหมวดหมู่ 5 วันเกิดที่มีเกณฑ์จะรับโชคนะครับ แล้วก็จะพร้อมเลขนำโชคต่างๆ ส่วนวันเกิดอีก 3 วันที่เหลือถึงแม้จะไม่ได้จัดหมวดหมู่ แต่ก็จะมีเลขแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงพร้อมกับสีนำโชคมาให้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับชมกันจนจบคลิปด้วยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ใครอยากจะพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเรื่องของดวงอะไรต่างๆนะครับ ไปทักทายกันเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ชื่อ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้เลยนะครับ ใครชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขอยากได้เลขเด่นประจำวันนะครับ เลขเด่นต่างๆ หวยต่างๆ สามารถแอดไปที่ LINE แอดนะครับ MANMGC แอดเข้าไปแล้วแจ้งกับแอดมินนะครับฟังให้ดีนะครับ แอดไปแล้วแจ้งความจำนงกับแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มหมอแมนพลังเลขหน่อยค่ะนะครับ เดี๋ยวแอดมินเขาจะพาเข้าตามขั้นตอนนะครับ เอาละครับก็ เข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้ 5 วันเกิดรับทรัพย์นะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2564 วันนั้นตรงกับวันอังคาร วันอังคารแรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีฉลูนะครับ ยามที่ออกยามพฤหัสบดี นะครับ โอ้จะเลอ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงจะเลอแต่ก็เรอทักนะครับ <laughs> โอ้เน่าได้อีก <laughs> นะฮะ นะครับอ่ะก่อนจะไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะฮะ ก็เข้าสู่เนื้อหาของเรา <laughs> ใครบางทีอาจจะงง อาจารย์พูดภาษาอะไรวะ ทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ย <laughs> อาจารย์เป็นคนที่ไหน ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าข่อยเป็นคนกรุงเทพนะครับ <laughs> ฟังจากสำเนียงแล้วไม่น่าใช่ ข่อยเป็นคนกรุงเทพ <laughs> ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน นะครับคือพยายามนะพยายามสำเนียงบอกตามตรงว่า เป็นภาษาของคุณพ่อคุณแม่เลยนะฮะ เป็นภาษาพ่อภาษาแม่เลยนะ แต่ว่าตัวของแม่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ ภาคอีสานมาตั้งแต่เกิด มันก็เลยไม่ค่อยได้สำเนียงนะฮะแต่ฟังรู้เรื่องนะฟังรู้เรื่องนะครับ พอพูดได้นิดหน่อย เอาละครับ5วันเกิดรับทรัพย์นะครับนะต้องรีบเข้าเนื้อหานะครับก่อน FC จะเกลียดนะฮะ อ่ะวันแรกนะคนเกิดวันแรกที่ จัดอยู่ในหมวดหมู่ ที่จะมีทรัพย์รับโชควันที่1มิถุนายนนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวัน อังคารครับ วันอังคารครับ วันอังคารเนี่ยบอกว่า คือดาวมันแรงดาวมันแรงวันนั้นเนี่ย ดาวมันจะย้ายละดาวอังคารเนี่ยจะย้ายโดยดาวอังคารเนี่ยจะย้ายในวันที่2มิถุนายนนะครับคราวนี้เนี่ย พอช่วงที่ดาวจะย้ายเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ดาวถีบนะ ดาวถีบนะไม่ใช่คนถีบนะ <laughs> ไม่ใช่คนถีบนะดาวถีบดาวถีบเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่า อาจจะแบบฝากรอยอะไรไว้สักนิดหนึ่ง ต้องระวังนิดหนึ่งคนวันอังคารช่วงนี้ก่อนที่ดาวจะย้ายระวังอุบัติเหตุระวังการ เขาเรียกว่าการขัดแย้งกับคนในครอบครัวระวังการทะเลาะเบาะแว้งระวังความคิดที่ไม่ลงรอยกันนะครับแล้วก็ระวังโดนถีบ <laughs> นะครับระวังภัยจากของมีคมต่างๆเข้าครัวก็ระวังมีดบาดอะไรแบบนี้หกล้ม เดินเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงฟกช้ำดำเขียวชนนู่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ยระวังตกบันไดนะครับมันระวังหลายอย่างนี่คนวันอังคารคือดาวอังคารมันจะย้ายออกในช่วงวันที่2มิถุนายนนะครับคราวนี้ มันก็ทำให้ดาวตรงนี้ครับมีผลเยอะนะครับกับดวงในเรื่องของ แนวทางการเสริมชะตาดีกว่านะแนวทางการเสริมชะตาของ คนวันอังคารเนี่ยเน้นทำบุญเกี่ยวของมีคมเลยหลักๆเลยนะครับที่แมนบอก ทำบุญเกี่ยวของมีคมนะ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะครับ ดวงวันนั้นเนี่ยต้องบอกงี้ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ตำแหน่งพันธุพันธุแปลว่าบ้านหรือรถนะครับสถิตตำแหน่งสุภะสุภะเนี่ยแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีงาม นะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารที่แบบในรถมีพระเยอะๆนะในรถมีพระเยอะๆมีเครื่องรางของขลังเยอะๆนะครับหรืออาจจะไม่ได้ในรถหรอกในห้องนอนนะในห้องนอนหรือว่าในห้องพระก็ตามที่มันมีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคุณอาจจะแบบ สวดมนต์ซะหน่อยนึงขอแบบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจจะเป็นผลก็ได้นะว่าดาวดวงนี้อยู่ในตำแหน่งสุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์นะและดาวเวลาจะถีบเนี่ยก็จะรุนแรงวันนั้นเนี่ยตรงกับวันอังคารทำให้ดาวอังคารมีแรงมีกำลังเห็นไหม มีแรงมีกำลังนะครับ แล้วในเลข7ตัวเนี่ยนะครับในศาสตร์เลข7ตัวเนี่ยนะครับปรากฏดาวอังคารเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภะและอยู่บนกำลังของตัวเองเท่ากับมีกำลังเป็น2เท่ามีความเข้มแข็งนะครับ จึงขออนุญาตจัดไว้ว่าคนวันอังคารมีเกณฑ์รับโชคจริงๆนะครับ เลขนำโชคครับของคนวันอังคารครับก็คือ836 836 สีนำโชคครับสีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงิน ชมพูฟ้าน้ำเงินนะครับ ต้องบอกว่ามองข้ามไม่ได้ในรอบที่แล้วนี่ต้องบอกว่า เข้าไปในตัวเลข14นะ ตัวเลข14คนเกิดวันอะไรกันบ้างนะดูสิรอบที่แล้วเนี่ยนะรอบที่แล้วใครรับทรัพย์บ้างเดี๋ยวดูนี่ดูโพยนะฮะ <laughs> ดูโพยก่อนบางทีก็ลืมฮะคอนเทนต์เยอะนะครับ วันรอบที่แล้วนะคนเกิดวันอาทิตย์ นะ141ที่ให้ไปเนี่ยนะครับแล้วก็คนเกิดวันพุธกลางวัน149นะที่ให้ไปคนเกิดวันศุกร์194ที่ให้ไปนะครับปรากฏว่าเข้าเลข14เข้าเลข14 2ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลว้า มันเท่จริงๆเลยนะครับ <laughs> ก็ในรอบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับคนวันอังคารก็คือ836นะฮะลองลุ้นลองเสี่ยงกันดู ต่อมาครับวันเกิดต่อมาที่มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์นะครับก็คือผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์เนี่ยวันนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ถือว่าใช้ได้มีแรงอยู่มีกำลังอยู่ ในดวงเลข7ตัวดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งโภคาแต่ว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยลองลุ้นในเรื่องของเลขที่อยู่อาศัย จะเป็นเลขที่ดินก็ได้เลขโฉนดที่ดินหรือเลขที่บ้านก็ได้นะฮะที่เป็นบ้านแบบที่ดินของคุณอะไรเงี้ยเลขคอนโดนะเลขห้องคอนโดนะครับลองดู วันอาทิตย์อยู่ตำแหน่งกระดุมพระแสดงว่ามีเรื่องได้เงินนะมีเรื่องได้เงิน แล้วก็อยู่ในตำแหน่ง อยู่คู่กับพระเกศ ในศาสตร์เลข7ตัวนะอยู่คู่กับพระเกศพระเกศคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นอีกหนึ่งวันน่ะที่คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ได้หรือจากเครื่องรางของขลังต่างๆก็ได้นะครับใครอยากจะสะดวกจุดธูปลองจุดดู อาจจะได้นะไม่แน่นะในกลุ่มหมอแมนพลังเลขเนี่ยมีจุดธูปแม่นๆนะ <laughs> มีจุดธูปแม่นๆนะครับ แต่ว่าหมอแมนไม่ได้จุดนะเป็น FC คนอื่นจุดนะครับ เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์กับคนวันอาทิตย์เนี่ยถูกโฉลกกันมากนะครับคราวนี้แนวทางการทำบุญเสริมชะตาเน้นการทำบุญเกี่ยวแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญเกี่ยวกับเทียนหลอดไฟนะได้หมดนะครับ แล้วก็เลขนำโชคนะครับมี3หมายเลขได้แก่139 139นะครับสีนำโชคเน้นสีชมพูแล้วก็สีส้มนะครับ นี่คือวันอาทิตย์ครับ ต่อมาครับ วันเกิดที่มีเกณฑ์จะรับทรัพย์ วันที่1มิถุนายน64นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวัน พุธกลางวันครับ วันพุธกลางวันนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยพุธกลางวันเนี่ยให้ตัวเลขไปนะ น่าจะถูกนะ14ถ้าใครตามนะครับ รอบนี้นะครับวันพุธกลางวันเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งแก้ไขดัดแปลง นะแล้วอยู่ในตำแหน่งปุตตะซึ่งแปลว่าบุตรบริวารคุณมีโอกาสที่จะได้โชคอ่ะจากบุตรบริวารที่อาจจะป่วย ใครมีลูกไม่สบายนะครับลูกป่วย คุณลองเอาเลขเกี่ยวกับลูกมาซื้อดู นะครับหรือจะเป็นบริวาร นะครับบริวารอาจจะเป็นแบบประทานโทษนะฮะอันนี้ไม่ได้แบบเปรียบเปยไม่ดีนะครับอาจจะเป็น น้องหมาน้องแมวที่เราเลี้ยง นึกออกไหมบางคนไม่มีลูกอ่ะบางคนไม่มีลูกเนี่ย คือเรียกลูกทุกคำเลยนะครับนอนนอน <laughs> นอน ก็คือแบบเราเลี้ยงแบบน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยครับถือว่าเขาเป็นเหมือนเปรียบเสมือนบุตรบริวารเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยน้องหมาน้องแมวจะให้โชคนะ ว่าดวงมันมาเป็นแบบนี้นะครับหมอแม่ก็ มีเลี้ยงสุนัขอยู่เลี้ยงน้องหมาอยู่5ตัว นะครับเอ๊ะหรือจะซื้อ15 05อะไรอย่างงี้ซื้อ55ดีไหม ประมาณนั้นนะลองเอาตัวเลขมาจับดู แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวเลขในใจนะครับหมอแมนมีตัวเลขให้ก็คือ419 <laughs> เอาละสิ <laughs> เอาละสิบ้านแตกละ419เดี๋ยวดูที่รอบที่แล้วให้อะไร วันพุธกลางวันนะ พุธกลางวันรอบที่แล้วให้149 <laughs> รอบนี้ให้419ตัวเลขตัวเดียวกันน่ะ เลขเดียวกันน่ะแต่ว่าลำดับความสำคัญจะแตกต่างกันหน่อยให้ตัวเดิมเลยนะอันนี้เน้นตัวเดิม ก็ไม่รู้ใครชอบก็ตามได้ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะออกอีกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะติดไว้สักหน่อย <laughs> ลองดูนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดวงดาวบางทีมันคาดเดายาก บางทีเนี่ยไอ้14รอบที่แล้วมันออกเลขท้าย2ตัวนึกออกไหมรอบที่แล้วออกเลขท้าย2ตัว14หวยบ้านเราไม่ได้มีแค่เลขท้าย2ตัว เข้าใจไหมหวยบ้านเราไม่ได้มีเลขท้าย2ตัวเท่านั้นมันมี ข้างบนด้วยมันมีเลขหน้า3ตัวมีเลขท้าย3ตัวอะไรเงี้ย บางทีเลขเนี่ยมันเลขมันออกซ้ำกันแน่ๆแต่มันอาจจะอยู่ตำแหน่งอื่นนึกออกไหมมันเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นลองลุ้นดู สีนำโชคนะครับเน้นสีเดียวเลยครับสีแดง <laughs> เน้นสีแดงครับนะครับแล้วก็แนวการทำบุญเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับเด็กพิการกับเด็กที่แบบเด็กกำพร้านะเน้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กเลยนะครับ ต่อมาครับวันเกิดที่มีเกณฑ์จะรับทรัพย์นะครับนะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ เกิดวันศุกร์ นะใครเกิดวันศุกร์นะครับนะพิมพ์ใต้ ที่คอมเมนต์หน่อยนะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับเกิดวันศุกร์วันศุกร์รายงานตัว <laughs> วันศุกร์เนี่ยดวงวันนั้นเนี่ยบอกว่าอยู่ในตำแหน่งปิตาปิตาแปลว่าพ่อคุณลองซื้อตัวเลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อ นะครับเกี่ยวกับพ่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ นะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักแฟนหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ เพราะนั้นก็ลุ้นได้กับ เลขที่เกี่ยวกับแฟนเหมือนกันเกี่ยวกับคู่ครองหรือถ้าใครมีคู่ครองที่ อายุเยอะ เช่นคุณผู้หญิงได้สามีที่อายุแก่คราวพ่อ อันเนี้ยตรงดวงเป๊ะน่าสนใจนะครับ สามีที่แก่คราวพ่อเนี่ยแหละครับจะให้โชค นั้นลองเอาเลขมาลุ้นดูนะครับ ในวันนั้นเนี่ย นะครับดาวศุกร์เนี่ยเราบอกว่าอยู่คู่กับดาวอังคารเป็นคู่มิตรได้เป็นคู่มิตรนะครับก่อนที่ดาวอังคารจะย้ายออกในวันที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกำลังอิทธิพลต่างๆของดาวคู่มิตรเนี่ยยังคงอยู่ณวันที่1มิถุนายน ทำให้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีสิทธิ์รับโชคนะครับนะก็ลองลุ้นดูนะครับ ในแนวทางเสริมชะตานะแนวทางการทำบุญเนี่ยเน้นการชำระหนี้สงฆ์ นะครับ แล้วก็ทำบุญให้กับคนยากไร้ทำบุญด้วยอาหารการกินนะครับ เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับสำหรับคนวันศุกร์นะได้แก่917 917นะฮะสีนำโชคนะครับก็คือสีแดง สีส้ม สีเลือดหมูนะฮะแดงส้มเลือดหมูนะครับ ต่อมาครับ เป็นวันเกิด นะครับวันสุดท้ายที่จัดอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์รับโชคนะครับ แต่อย่าลืมนะครับเช่นเคย นะ ถัดจากวันนี้แล้วยังเหลือวันอีก3วันนะครับ ก็จะมีเลขมาฝากเช่นเดียวกันนะครับ เรามาที่วันที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ก่อนนะครับเป็นวันที่5ครับก็คือ ผู้ที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันพระ <laughs> วันพระวันพระ <laughs> วันพระฤหัสบดีนะครับ พระฤหัสบดีเนี่ย ดาวนะดาววันพฤหัสวันนั้นเนี่ยได้แก่คือดาวเนี่ย ค่อนข้างอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยไม่ติดเขาเรียกว่าไม่ติด กฎเกณฑ์ที่มันเสียหายนะครับจะมีก็นิดหน่อยตรงที่ว่ามีดาวจันทร์มากระทบดาวจันทร์มากระทบเนี่ยจริงๆแล้วดาวจันทร์เป็นคู่ธาตุนะครับจันทร์หมายถึงว่า ทำให้มีความมั่นคงมากขึ้นแต่ก็มีข้อเสียเพราะจันทร์กับพฤหัสเนี่ยถือว่าทั้งเป็นคู่ธาตุแล้วก็คู่ศัตรูด้วยนะครับจันทร์จะมาทำให้พฤหัสหวั่นไหว <laughs> พฤหัสเป็นดาวศีลธรรมแต่ว่าจันทร์เนี่ยคือเสน่ห์เสน่ห์ยั่วยวนก็เกณฑ์โหราศาสตร์ไทยบอกพฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียมิได้พักให้เสียขันหมากมั่น เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของกิเลสตัณหากามอารมณ์กามราคะต่างๆหรือแม้กระทั่งการชิงสุกก่อนหาม นะครับนี่ในเรื่องของการพยากรณ์แต่ถ้าในเรื่องของ โชคลาภในเรื่องของดวง ดาวพฤหัสบดี วันนั้นทักษาเนี่ยเป็นสีแปลว่าเงิน แล้วหวยไปออกในยามพฤหัสบดีด้วยทำให้ดาวพฤหัสบดีมีแรงมีกำลัง มีแรงมีกำลังนะครับในวันนั้นสถิตเป็นภพลาภะ นะครับอยู่กับฐานจักรพรรดิ สวยงาม นะลาภะแปลว่าโชคลาภจักรพรรดิแปลว่าความน่าเชื่อถือแสดงว่า มีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือด้านโชคลาภ จึงจัดไว้ให้คนวันพฤหัสเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์นะครับ คราวนี้ แนวทางการทำบุญเสริมชะตาคือชำระหนี้สงฆ์นะครับนะชำระหนี้สงฆ์นะทำบุญด้วยเงินด้วยทรัพย์ปัจจัย เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับได้แก่514นะ514สีนำโชคครับเน้นสีแดงสีส้มฮะ แดงกับส้ม2สีนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วน5วันเกิดรับทรัพย์นะครับ ต่อไปนี้เหลืออีก3วันเกิดแน่นอนนะครับเหลือวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์นั่นเองนะครับเสาร์พุธกลางคืนแล้ววันจันทร์เรามาที่วันเสาร์ก่อนนะครับวันเสาร์ เลขนำโชคครับเลขนำโชคครับ จะบอกว่ามี3หมายเลขก็ไม่เชิงเพราะว่า คำนวณคัดออกมาพิจารณาแล้วมี2ตัว นะคนวันเสาร์นะมี2ตัวนั่นคือเลข1กับเลข3นะแต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปเล่นเป็น3ตัวหมอแมนจะให้เล่นอย่างนี้ก็คือ131อย่าลืมกลับด้วยนะ131อย่าลืมกลับด้วย <laughs> นะครับเดี๋ยวเวลาเข้ามาแล้วจะหาว่าไม่แม่นนะ131เนี่ยมันอาจจะเป็น113หรือจะเป็น311ก็ได้นะครับไม่แน่ นะครับนี่คือเลขนำโชคนะครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีชมพูนะสองสีนะสีแดงสีชมพูแนวทางการเสริมชะตาเน้นทำบุญเกี่ยวของมีคมนะครับทำบุญเกี่ยวของมีคม แล้วก็อย่างหนึ่ง ให้คุณไปหาโอกาส ทำความสะอาดลานวัด กวาดลานวัดนะไปช่วยพระสงฆ์ท่านไปออกแรงนิดหนึ่งตรงนี้เสริมชะตาได้ดีนะครับต่อมาครับ คนวันพุธกลางคืนครับคนพุธกลางคืน เลขนำโชคครับ คล้ายๆกับคนวันเสาร์นะคือมันมี2ตัวฮะ นะแต่หมอแมนจัดให้เป็น3ตัว เลขนำโชคก็คือ838นะฮะ838นะจริงๆมันมี8กับ3นะแต่ ให้เป็น3ตัวเป็นเลขหามไปเลยนะอย่าลืมกลับด้วยนะให้มันอาจจะมีเบิ้ลก็ได้883ก็เป็นไปได้นะครับ838ลองดู นะครับแล้วก็สีนำโชคเน้นสีเทาดำสีดำสีชมพูนะครับสีเทาดำสีดำสีชมพูนะแนวทางการเสริมชะตานะครับทำบุญเกี่ยวของมีคม นะครับทำบุญเกี่ยวของมีคมแล้วก็ ให้หาโอกาสนะครับถ้าเป็นไปได้นะ กราบสักการะขอพร พระปางสายญาติปางสายญาติคือพระนอนนะครับพระนอน นะเลขนำโชคที่ให้ไปเนี่ย8กับ3สังเกตไหม8กับ3 8เนี่ยคือราหู3เนี่ย คืออังคาร อังคารเนี่ยพระประจำวันอังคารคือ อันนี้ไม่ได้พูดถึงคนวันอังคารนะเนี่ยพูดถึงคนวันพุธกลางคืนแต่ว่าพูดถึงดาวเนี่ยที่ดาวที่ให้ไปเนี่ยเลข3เนี่ยมันเป็นดาวอังคาร แล้วพระที่เกี่ยวกับดาวอังคารคือพระนอน พระนอนพระพุทธไสยญาติหรือมีอีกหนึ่งชื่อเรียกก็คือ ปางโปรดอสุรินทราหู เห็นไหมฮะ ปางโปรดอสุรินทราหูเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวงการเลขก็จะรู้กันว่า8เนี่ยมันคือ3เป็นเลขแผง8ก็คือ3 3ก็คือ8แทบจะเป็นเลขเดียวกันแทบเป็นดาวดวงเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากเอาไว้นะครับไปกราบไหว้พระนอน ขอพรเลยนะครับ ต่อมาครับวันสุดท้ายก็คือวันจันทร์นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับเลขนำโชคครับ3หมายเลขของคนวันจันทร์ครับได้แก่512นะ512นะครับสีนำโชคเน้นสีส้มสีแดงนะสีส้มสีแดง แนวทางการเสริมชะตาเนี่ยเน้นทำบุญเกี่ยวพระอาพาธ นะครับพระอาพาธพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับแล้วก็ให้คุณหาโอกาสไป ทำสังฆทานยา นะสังฆทานยาที่มันจะมี เป็นหยุกยาต่างๆคุณก็ไปซื้อเอานะไปซื้อเน้นว่าไปซื้อตามห้างนะ ตามซุปเปอร์ตามอะไรก็ได้ในเซเว่นก็ได้ เป็นยาแดงเบตาดีนสำลีพลาสเตอร์อะไรพวกนี้ให้มันเป็นชุดยานะครับแล้วเอาไปถวายพระ นะครับหรือนะครับคุณสามารถบริจาคให้กับโรงพยาบาลทำบุญเกี่ยวเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยคนป่วยแบบนี้ครับถือว่าเสริมดวงคุณได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับคนเกิดทั้ง8วัน หวังว่าจะชื่นชอบนะครับใครที่อยากจะรู้เลขประจำราศีนะครับก็อย่าลืมไปดูที่คลิปเลขเด่นดาวดี12ราศีงวดวันที่1มิถุนายน64นะครับก็ลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับหวังว่าท่านจะโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ